ภาษาที่ใช้ติดต่อกับโอปปาติกะ การติดต่อกับโอปปาติกะที่ได้ทำกันอยู่เสมอเป็นประจำนี้ โดยปกติได้ติดต่อกับโอปปาติกะที่มาจากชาติต่างๆ ซึ่งเมื่อก่อนท่านจะเคยพูดภาษาอะไรก็ตาม เมื่อเข้าสมาธิไปสนทนากับท่านแล้ว จะพูดกันรู้เรื่องทุกอย่าง โดยไม่ต้องไปหัดเรียนภาษากันใหม่เหมือนกับในโลกมนุษย์ และที่แปลกยิ่งกว่านี้ก็คือ แม้แต่กับโอปปาติกะที่เป็นสัตว์เดรัจฉานก็พูดกันรู้เรื่อง นับว่าเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและไม่น่าเชื่อสำหรับคนที่ไม่รู้ความจริง ผู้ที่ใกล้ชิดกับข้าพเจ้าคนหนึ่ง คืออาจารย์สิริพุทธสุข ก็อดที่จะสงสัยไม่ได้เหมือนกันว่า ทำไมจึงพูดกันรู้เรื่อง ทั้งๆที่โอปปาติกะที่เข้าไปติดต่อนั้น ไม่ว่าแต่เดิมจะเป็นชาติไหน พูดภาษาอะไรก็พูดกันรู้เรื่องได้ทันที ข้อที่อาจารย์สิริสงสัยมากก็คือ ในระหว่างที่เข้าสมาธิไปติดต่อนั้น ต่างฝ่ายก็ได้พูดออกมาด้วยภาษาที่ตัวเองเคยชิน เช่นคุณศรีเพ็ญพูดภาษาไทย ถ้าโอปปาติกะเป็นคนอังกฤษหรืออเมริกัน ก็พูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นคนอินเดียก็พูดภาษาอินเดีย และคุณศรีเพ็ญก็ได้ยินภาษานั้นๆ แต่ก็แปลความหมายถูก เหมือนกับคนในโลกมนุษย์พูดกันคนละภาษา แต่เพราะเหตุที่ทั้งสองฝ่ายรู้ทั้งสองภาษา จึงฟังกันรู้เรื่องอย่างนี้หรือว่าในขณะที่โอปปาติกะพูดออกมานั้น เมื่อคนที่เข้าไปติดต่อพูดเป็นภาษาไทย ท่านก็พูดภาษาไทย หรือทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่ได้พูดเลย แต่แปลความหมายจากในใจออกมาเลยทีเดียว อย่างนี้ใช่หรือไม่ นี่เป็นปัญหาที่อาจารย์สิริพุทธสุขถามขึ้น ข้าพเจ้าคิดว่า คงจะมีคนอีกเป็นจำนวนมากที่สงสัยกันอย่างนี้ ข้าพเจ้าจึงได้ให้คุณศรีเพ็ญเข้าสมาธิไปเรียนถามโอปปาติกะท่านหนึ่ง แล้วท่านก็ได้กรุณาให้คำอธิบายดังต่อไปนี้ การติดต่อกับโอปปาติกะโดยวิธีทางสมาธินั้น ภาษาที่ใช้มีภาษาเดียวคือภาษาของใจ ภาษาของใจเป็นภาษาสากล ซึ่งจะสังเกตได้ว่า คนเราไม่ว่าจะพูดออกมาด้วยภาษาอะไรก็ตาม แต่ความหมายในใจย่อมเหมือนกันทั้งสิ้น คำพูดหรือสำนวนที่แตกต่างกันตามความเคยชินของแต่ละชาตินั้น ไม่ได้ทำให้ความหมายในใจแตกต่างกันออกไป เช่น จะพูดในความหมายว่าไปไหนมา คนแต่ละชาติจะพูดออกมาไม่เหมือนกัน แต่ในเมื่อทุกชาตินั้นต้องการพูดในความหมายอันนี้ เราก็สามารถที่จะแปลความหมายออกมาเหมือนกันหมด นี่คือหลักสำคัญที่จะต้องจำไว้ก่อน อีกประการหนึ่ง ในเวลาที่เข้าสมาธิไปติดต่อกับโอปปาติกะนั้น ก็คล้ายๆกับอยู่ในความฝัน ถ้าหากเราฝันว่าได้พูดอะไรกับใคร หรือได้ยินใครพูดอะไรกับเรา เราก็รู้สึกจริงๆว่าเราได้พูด และได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายหนึ่งจริงๆ และโดยเฉพาะ จะไม่รู้สึกตัวว่าขณะนี้เรากำลังฝันไป ตรงกันข้าม เรากลับจะรู้สึกว่า ชีวิตที่กำลังฝันนั้นเป็นความจริงทุกอย่าง ในขณะนั้น เราลืมนึกถึงโลกภายนอกทั้งสิ้น ในเวลาเข้าสมาธิไปติดต่อกับโอปปาติกะ ก็จะอยู่ในสภาวะคล้ายๆกันนี้ กล่าวคือ ตามความรู้สึกในขณะนั้นจะเห็นว่าตัวเองพูดและอีกฝ่ายหนึ่งก็พูด และตัวเองจะรู้สึกว่าได้พูดตามความเคยชิน เมื่อตัวเองเคยพูดภาษาไทยก็จะพูดภาษาไทยออกไป และอีกฝ่ายหนึ่งจะพูดภาษาอะไรออกมาก็ตาม แต่สำหรับคุณศรีเพ็ญนั้นจะได้ยินเป็นภาษาไทยเสมอ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่แปลก แต่ความแปลกอันนี้อธิบายได้ไม่ยาก ถ้าหากเราเข้าใจหลักอันหนึ่งว่า ในขณะที่อยู่ในสภาวะของสมาธิเช่นนั้น ประสาททุกอย่างจะอยู่ในอำนาจของจิตใจโดยสมบูรณ์ เปลี่ยนแปลงไปตามความรู้สึกในขณะนั้น เพราะสภาพของร่างกายและประสาทของพวกโอปปาติกะก็ดี ของผู้ที่อยู่ในสมาธิขั้นนั้นก็ดี เป็นสภาพที่เกิดจากใจโดยตรง เพราะฉะนั้นจึงได้ยินออกมาในภาษาที่ตัวเองเคยชิน แต่อย่างไรก็ดี ถ้าหากในขณะที่กำลังอยู่ในสมาธิเช่นนั้น ถ้าเกิดสงสัยขึ้นมาว่า ท่านเป็นฝรั่งเราเป็นคนไทย เราไม่รู้ภาษาฝรั่งแล้วจะพูดกันรู้เรื่องหรือ สมมติว่า ผู้ที่เข้าสมาธิไปติดต่อ เกิดสงสัยขึ้นมาอย่างนี้ ก็จะฟังอีกฝ่ายหนึ่งพูดไม่รู้เรื่องเลย เพราะความเคยชินจากความเป็นมนุษย์ในลักษณะนี้จะเข้ามาขวาง ทำให้เข้าไม่ถึงภาษาจิตใจ แต่สำหรับคุณศรีเพ็ญนั้น เท่าที่ข้าพเจ้าได้สอบถามดูแล้ว ปรากฏว่า ความสงสัยอย่างนี้ไม่เคยเกิด เพราะทุกครั้งเมื่อเข้าสมาธิไปแล้ว ก็จะเหมือนกับนอนหลับสนิทแล้วฝัน ซึ่งในขณะที่ฝันนั้น จะไปรู้ตัวว่าฝันลืมความเคยชิน มีแต่ความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่า ต้องการจะพูดกับท่านในเรื่องอะไร ก็จะพูดแต่เฉพาะเรื่องนั้น เมื่อเสร็จธุระแล้ว ก็จะรู้สึกตื่นออกมาทันทีโดยอัตโนมัติ และเพราะเหตุที่ตั้งแต่ครั้งแรกมาแล้วที่ติดต่อกับพ่อฤาษี ซึ่งท่านเป็นคนอินเดีย ก็พูดกับท่านรู้เรื่องทันที เพราะฉะนั้น จึงมีความแน่ใจอยู่เสมอว่า เมื่อเข้าสมาธิไปแล้ว จะพูดกับใครก็ได้รู้เรื่องทั้งนั้น ขอได้โปรดจำหลักไว้อย่างหนึ่งว่า ผู้ที่เข้าสมาธิไปติดต่อโดยวิธีนี้ ในขณะที่กำลังอยู่ในสมาธิขั้นนี้ เป็นขณะที่อยู่ในโลกของวิญญาณ เพราะฉะนั้น จึงสามารถเข้าถึงภาษาของจิตใจและใช้ภาษาจิตใจได้ แต่ท่านได้แนะนำมาอีกว่า สำหรับพวกที่อยู่ในโลกของโอปปติกะด้วยกัน และเป็นผู้ที่เข้าใจกฎเกณฑ์ของโลกโอปปติกะดี เวลาพบปะสนทนากันจะไม่พูดกันเลย เพียงแต่มองดูหน้ากันเฉยๆ ก็สามารถที่จะเข้าใจความหมายในใจของกันและกัน หรือจะพูดออกมาในภาษาที่ตัวเองเคยชิน ก็ทำได้ทั้งสองอย่าง แต่ก็ขอได้เข้าใจว่า ผู้ที่อยู่ในโลกของโอปปติกะนั้น ไม่ใช่ว่าจะทำได้อย่างนี้ทุกคน ข้าพเจ้าใคร่ที่จะให้ข้อสังเกตไว้อีกอย่างหนึ่งว่า คนที่นอนหลับแล้วฝัน กับคนที่เข้าสมาธิไปติดต่อโดยวิธีนี้ ถึงแม้จะมีอะไรหลายอย่างคล้ายคลึงกันก็จริง แต่ก็มีข้อที่แตกต่างกันอย่างมากอยู่อย่างหนึ่ง คือคนนอนหลับแล้วฝันนั้น ส่วนมากไม่มีสติอยู่กับตัว ส่วนผู้ที่เข้าสมาธิไปติดต่อ มีสติอยู่กับตัวทุกขณะเหมือนกับในเวลาตื่น เพราะฉะนั้น เรื่องราวที่พบเห็นหรือที่ได้ยินได้ฟังมาจึงมีระเบียบ เป็นเรื่องเป็นราวติดต่อกัน ไม่เปะปะเหมือนในความฝัน และสิ่งที่ได้เห็นหรือได้ยินมา ไม่ใช่เกิดจากจินตนาการเหมือนในความฝัน เพราะผู้ที่จะเข้าสมาธิถึงขั้นนี้ได้ จะต้องมีสติดีมากในเวลาเข้าสมาธิ สติจะต้องอยู่กับตัวทุกขณะจิต จนกระทั่งหลับไป และไปโผล่ขึ้นอีกโลกหนึ่ง ข้อแตกต่างอันนี้จะต้องจำไว้ให้แม่น ไม่เช่นนั้นประเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคิดว่า เรื่องราวที่ได้มาจากการติดต่อกับโอปปติกะโดยวิธีของสมาธินั้น ก็เหมือนกับเรื่องราวในความฝัน เวลาโอปปติกะจุติหรือตายจากกัน ผู้ที่อยู่ด้วยจะมีความเศร้าโศกหรือไม่ และจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าจะจุติเมื่อใดจะไปเกิดที่ไหน ปัญหาข้อนี้คุณสังวานตินสุรานนท์ซึ่งเป็นคนที่คุ้นเคยกับข้าพเจ้าคนหนึ่งเป็นผู้ถามขึ้น และข้าพเจ้าก็ได้นำปัญหาข้อนี้ไปกราบเรียนถามโอปปติกะท่านหนึ่ง และท่านได้กรุณาให้คำตอบดังต่อไปนี้ ในโลกของโอปปติกะ มีกฎที่ควรจะจำไว้อย่างหนึ่งว่า ผู้ใดในเมื่อได้ฌาน ตายไปแล้วย่อมไปเกิดเป็นพรหมอยู่ในพรหมโลก ซึ่งเป็นโลกของโอปปติกะ ผู้ที่เป็นพรหมอยู่ในพรหมโลกนั้น โดยธรรมดาจะต้องมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับอยู่ในฌานเสมอ โดยเฉพาะก็คือนิวรณ์ทั้งห้าไม่กำเริบ เช่น ตลอดเวลาที่เป็นพรหมอยู่ กามราคะและปฏิฆะไม่เกิด จิตจะประกอบไปด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาอยู่เสมอ แต่ถ้าหากเมื่อใดกิเลสกำเริบขึ้นมา พรหมผู้นั้นก็จะจุติทันที ซึ่งในเมื่อเปรียบเทียบกับชีวิตในโลกมนุษย์จะเห็นว่าแตกต่างกันมาก เพราะมนุษย์ทั่วไป แม้จะเกิดราคะโทสะอย่างไรก็ไม่ถึงตาย ถ้าหากไม่มีโรคทางกายร้ายแรงเป็นประจำอยู่ เช่น เป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจอ่อนอย่างนี้เป็นต้น ร่างกายมนุษย์มีความทนทานต่ออำนาจของกิเลส แต่โอปปาติกะที่เป็นพรหมไม่เป็นเช่นนั้น เพียงแต่กิเลสกำเริบก็ถึงตาย ทั้งนี้ก็เพราะท่านไปเกิดเป็นพรหมได้ ก็ด้วยอำนาจของฌาน โดยธรรมดา ผู้ที่อยู่ในฌาน ถ้ากิเลสเกิดเมื่อไหร่ จิตก็จะถอยออกจากฌานทันที ร่างกายของโอปปาติกะ เป็นสิ่งที่เกิดจากวิบากของกรรมล้วนๆ เกิดด้วยอำนาจของจิตอย่างเดียว และเปลี่ยนแปลงไปตามอำนาจของจิตได้ง่าย เพราะสภาพร่างกายของโอปปาติกะ ขึ้นอยู่กับอำนาจจิตทุกอย่าง เพราะฉะนั้น ผู้ที่เป็นพรหมนั้น จะว่ามีอายุยืนตายยากก็ได้ จะว่าตายง่ายก็ได้ ส่วนร่างกายของมนุษย์เกิดขึ้นมาด้วยอำนาจของตัณหาราคะ ด้วยอำนาจของกิเลสหลายอย่าง เพราะฉะนั้น การที่กิเลสเกิดจึงไม่ทำให้ตาย และสภาพร่างกายของมนุษย์ประกอบขึ้นมาจากวัตถุ ฉะนั้นจึงเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของวัตถุ แต่ก็ขึ้นอยู่กับอำนาจของจิตใจด้วย เพราะร่างกายก็เป็นผลมาจากวิบากของกรรมเหมือนกัน ความตายของร่างกายมนุษย์จึงมีสาเหตุมาได้ทั้งสองทาง คือเกิดจากอำนาจของจิตใจและจากอำนาจของวัตถุ ส่วนพวกโอปปาติกะขึ้นอยู่กับอำนาจของจิตใจอย่างเดียว โดยหลักอย่างเดียวกัน ผู้ที่ไปเกิดเป็นโอปปาติกะนั้น เมื่อตนไปเกิดอยู่ในภพไหนหรือภูมิไหน ด้วยวิบากอะไร ถ้าวิบากอันนั้นเปลี่ยนแปลงไม่คงอยู่ในสภาพเดิม ก็จะจุติจากภูมินั้นทันที แม้ผู้ที่ไปเกิดในนรกก็เหมือนกัน เมื่อวิบากกรรมชั่วเปลี่ยนแปลง เพราะจิตเกิดเป็นกุศลขึ้น เขาก็จะพ้นจากนรกในภูมินั้นทันที แต่ก็ควรจะสังเกตไว้อย่างหนึ่งว่า คนที่ทำความดีหรือความชั่วนานๆนั้น สันดานเปลี่ยนยาก เพราะฉะนั้น การที่คนบางคนซึ่งอยู่ในนรกนาน หรืออยู่ในสวรรค์นาน แต่บางคนก็อยู่ไม่นานนั้น ก็เนื่องด้วยเหตุผลดังที่กล่าวมานี้ สำหรับโอปปาติกะที่อยู่ในภูมิต่ำซึ่งโดยปกติ พวกนี้ก็มีความเศร้าโศกหรือความไม่สบายใจเป็นพื้นอยู่แล้ว ฉะนั้น ถ้าจะมีใครซึ่งอยู่ด้วยตายจากหรือหายไป ก็ย่อมจะเกิดความเศร้าโศกเป็นธรรมดา และตัวเอง แม้จะเกิดความเศร้าโศกก็จะไม่จุติตามไปด้วย แต่ สำหรับโอปปาติกะชั้นสูงซึ่งมีความสุขอยู่เสมอ พวกนี้ถ้าหากจะมีใครซึ่งอยู่ด้วยตายจากไป โดยธรรมดาจะไม่เกิดความเศร้าโศก เพราะพวกนี้มักจะรู้ว่า ผู้ที่จุติจากไปนั้นไปอยู่ที่ไหน เขาสามารถที่จะติดตามไปดูแลไปเยี่ยมเยียนได้ และตามความรู้สึกของเขา เขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นความสูญเสีย ซึ่งผิดกับมนุษย์ ถ้ามีใครซึ่งอยู่ด้วยตายจากไป เขาจะรู้สึกว่าเป็นความสูญเสียอย่างร้ายแรง เพราะเขามองไม่เห็นว่า คนที่ตายจากไปนั้น เดี๋ยวนี้ไปอยู่ที่ไหนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถึงแม้บางคนจะเชื่อว่า คนเราตายแล้วไม่สูญ แต่ก็ไม่เชื่อสนิทเพราะตัวเองมองไม่เห็น ส่วนโอปปาติกะในภูมิสูงเขามองเห็นไปเยี่ยมเยียนได้ไปคอยให้ความช่วยเหลือได้ ถึงแม้จะพูดกันไม่ได้โดยตรงเห็นเขาฝ่ายเดียว พวกโอปปาติกะที่อยู่ในระดับนี้ก็จะไม่เสียใจ เพราะเห็นเป็นเรื่องธรรมดา ที่สภาพของมนุษย์จะต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ที่จากไปไปดีเขาก็พลอยมีความสุขด้วย แต่ถ้าไปไม่ดีก็จะมีความสังเวช ซึ่งจะเป็นเหตุให้จิตใจของตัวเองสูงขึ้นไปอีก แต่ถ้าโอปปาติกะคนไหนในภูมินี้เกิดความเสียใจ เขาก็จะจุติทันที ซึ่งแสดงให้เห็นว่า บุญของเขาที่จะอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นหมดแล้ว คำว่าบุญหมดในที่นี้หมายความว่า ภูมิปัญญาที่จะเข้าใจความจริงของชีวิต ซึ่งเมื่อก่อนเคยมีนั้น เดี๋ยวนี้เกิดมืดมัวลง ความปล่อยวางความอดทนและคุณธรรมอื่นๆอีกหลายอย่าง ที่เป็นเหตุให้ตนเองมาเกิดในภูมินี้ และที่เป็นเหตุให้ตัวเองมีความสุขอยู่เสมอในภูมินี้นั้น เดี๋ยวนี้ได้หมดกำลังลงเสียแล้ว ความเสียใจซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมี พระบุญเหล่านั้นยังอุปถัมภ์อยู่ ในเมื่อเกิดขึ้นจึงแสดงว่าบุญหมด ครั้นแล้วจึงต้องจุติ โอปปาติกะที่รู้ตัวก่อนล่วงหน้าว่าจะจุติก็มี ที่ไม่รู้ตัวก็มี คือถ้าเป็นโอปปาติกะชั้นสูง ซึ่งหมายถึงผู้ที่ได้ฌาน เป็นโอปปาติกะชั้นพรหมหรือชั้นเทพเจ้า โอปปาติกะชั้นนี้รู้ตัวล่วงหน้าว่าจะจุติเมื่อไร และจะไปเกิดที่ไหน แต่รู้รายละเอียดไม่เหมือนกัน เช่น โอปปาติกะชั้นสูงจริงๆ จะสามารถกำหนดได้ว่าจะจุติในเวลาไหน ซึ่งถ้าจะพูดในสำนวนของมนุษย์ก็แปลว่า รู้ว่าจะตายวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร เวลาเท่าไหร่ คือในชั่วโมงไหน ในวินาทีไหน และไปเกิดกับพ่อแม่คนไหน รู้ละเอียดถี่ถ้วน แต่ถ้าเป็นพรหมชั้นรองลงมา ก็จะรู้แต่เพียงคร่าวๆว่า อาจจะเป็นวันนั้นเดือนนั้นหรือปีนั้น ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นวันไหนแน่ เวลาไหนแน่ และจะรู้แต่เพียงว่า อาจจะไปเกิดอยู่กับคนกลุ่มนั้นในถิ่นนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่ากับพ่อแม่คนไหน ส่วนโอปปาติกะที่อยู่ในชั้นกามาพจร จะไม่รู้ตัวล่วงหน้าว่าตัวเองจะจุติเมื่อไร แต่เพื่อนที่อยู่ด้วยในภูมิเดียวกันจะสังเกตเห็นได้ เช่น เขาจะเห็นว่า วิมานที่อยู่สวนดอกไม้เศร้าหมองลง รัศมีของโอปปาติกะคนนั้นก็น้อยลง จิตใจก็เศร้าหมองไม่ร่าเริงเหมือนเมื่อก่อน เพื่อนที่รู้จะพยายามแนะนำชักชวนให้ทำใจให้รื่นเริงให้เบิกบานเหมือนเมื่อก่อน แต่ในเมื่อคนนั้นจะหมดบุญจริงๆแล้ว ก็ไม่มีทางที่จะทำให้รื่นเริงขึ้นมาได้ และความคิดก็เริ่มวิปริตไปจากเมื่อก่อน อะไรที่เคยพูดกันรู้เรื่องเข้าใจดี ก็เริ่มจะไม่เข้าใจ แม้กระทั่งเรื่องที่ตัวเองเคยเข้าใจมาอย่างดีเมื่อก่อน ก็กลับจะไม่เข้าใจ ในเมื่อภาวะของจิตใจเปลี่ยนแปลงไป ประสาทก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามภาวะของจิตใจ และที่ร้ายที่สุดก็คือ เบื่อคำแนะนำของเพื่อน มักจะนึกอยู่เสมอว่า มันจะเป็นอย่างไรก็เรื่องของฉัน คล้ายๆกับคนในโลกนี้บางคนที่เดินทางผิด ทั้งที่ก็รู้อยู่ว่ามันผิด แต่ก็อยากจะทำ ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมีความคิดแบบนั้น พวกโอปปาติกะประเภทนี้ เมื่อจุติแล้วก็จะไม่รู้ว่า ตัวเองจะไปเกิดที่ไหน ไปเกิดเป็นอะไร ข้อความที่เขียนมานี้ สำหรับคนที่เคยอ่านเรื่องในคัมภีร์ที่กล่าวถึงว่า เทวดาจะจุติจะต้องมีนิมิตห้าอย่างมาปรากฏให้เห็นก่อนนั้น เขาอาจจะเข้าใจว่า เรื่องแว่วเสียงสวรรค์ตอนนี้ ข้าพเจ้าได้ลอกมาจากข้อความในคัมภีร์นั่นเอง เพราะมีอะไรคล้ายกันมาก แต่ความเป็นจริงแล้ว ข้าพเจ้าได้เขียนตามคำบอกเล่าของโอปปติกะ องค์ที่เคยตอบปัญหาต่างๆมาแล้ว และเมื่อท่านเล่ามาแล้ว ข้าพเจ้าจึงรู้สึกทีหลังว่า คล้ายกับข้อความในคัมภีร์ ฉะนั้น เพื่อที่จะให้ท่านผู้อ่านได้เปรียบเทียบกันดูว่า ข้อความที่กล่าวไว้ในคัมภีร์กับที่ท่านบอกมานั้น มีอะไรแตกต่างกันบ้าง ข้าพเจ้าจะได้คัดเอาข้อความที่กล่าวถึงเรื่องนิมิตห้า มาให้ท่านได้เห็นดังต่อไปนี้